สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมนะครับ เอกกี้กับรายการอร่อยกับเอกนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูต้มจืดเต้าหู้ใส่ลูกชิ้นใส่ หมูเด้งนะครับ เราตั้งน้ำให้เดือดน้ำเดือดนี่เราก็ มี กระเทียมกับรากผักชีนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็เอาหมูเด้งนะครับ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะครับ วันนี้ใส่หมูเด้งห่อเล็กนะครับก็ ต้มหม้อไม่ได้ใหญ่นะครับหลังจากนั้นก็ รอน้ำเดือดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไป นะครับ ลูกชิ้นใส่ลงไปแล้วนะครับ รอน้ำเดือดนิดนึงนะครับแล้วก็เริ่มปรุงรสเลยรสดี นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่สักหน่อยหนึ่ง เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็สีสันจะออกน้ำตาลนิดๆจะดูน่ากินนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วคนๆให้นะครับได้ที่ ชิม พอน้ำเดือดได้ที่แล้วครับ เตรียมตัวใส่เต้าหู้นะครับ วันนี้เราใช้เต้าหู้ไข่นะครับ หั่นเต้าหู้ใส่ลงไปเลยนะครับ2อันนะครับ หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็เอาผักที่เราเตรียมไว้มาใส่นะครับก็จะมีแครอท ผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำปีนะครับ ใส่ลงไปมันจะล้นมองดูว่าล้นนะครับพอเดี๋ยวผักมันยุบตัวมันก็จะ พอดีพอดีนะครับ คนๆให้เข้ากันนะครับแล้วก็รอน้ำเดือด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่พริกไทยลงไปนิดนึง นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ พริกไทยนี่ช่วยเพิ่มความหอมของน้ำซุปเรานะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ผักชีลงไปเลยผักชีต้นหอมนะครับ หั่น ยาวสักนิดนึงนะครับแล้วก็ดับไฟนะครับ หลังจากดับไฟแล้วก็มาเอาคลุกเคล้าต้นหอมผักชี ให้เข้ากันน้ำซุปเราจะหอมทั้งผักชีด้วยนะครับหอมพริกไทยด้วยนะครับ วันนี้เราต้มหม้อไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ก็ กินอิ่มได้ทั้งบ้านนะครับ นี่นะครับน่ารับประทานไหม พร้อมแล้วก็เตรียมตัวไปรับประทานกันเลยนะครับ